นิยายเรื่อง ข้าอุ้มท้องหนีแม่ทัพไร้ใจ บทประพันธ์โดยเลี่ยงจิน พากย์เสียงโดยพิรมรตี นิยายเรื่องนี้สงวนสิทธิตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พุทธศักราช 2537 ห้ามมิให้ผู้ใดคัดลอกดัดแปลงหรือว่านำไปเผยแพร่โดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของลิขสิทธิ์มิเช่นนั้นจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย บทที่ 22 คุณหนูรั่วว่ายน้ำไม่เป็น รั่วเจียวฟางย่างเท้าอย่างช้าๆโดยมีสาวใช้ถึงสองคน คอยประคองแขนซ้ายขวา ราวกับว่าหากขาดสาวใช้คนใดคนหนึ่งคอยประคองนางนางก็อาจจะล้มพับหมดสติได้ทุกชั่วขณะ นางอ่อนแอเปราะบางจากการถูกรังแกจนบอบช้ำไปทางร่างกายและจิตใจ แค่แรงจะเดินเหินยังแทบไม่มีแต่นางก็ดันด้นมาหาคู่หมั้นที่น่ารักปักใจ หญิงสาวมองเห็นร่างสูงในชุดสีดำสนิทอยู่ที่ศาลากลางสระน้ำสองแขนไพร่ไปยังด้านหลัง เจ้าของร่างสูง หันหลังมองดอกบัวในสระเนิ่นนานราวกับจมจ่อมลงสู่ห้วงความคิดของตนเองไม่แยแสการมาถึงของนางเลยด้วยซ้ำ <sighs> รัวเจียวฟางส่งเสียงคล้ายไม่พอใจอยู่ในลำคอ นางสู้อุตส่าห์แสดงละครเป็นหญิงสาวที่อ่อนแอ แต่เขากลับไม่เห็นเพราะมัวแต่หันหลังดูดอกบัวที่โง่เง่าเหล่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นหญิงสาวก็ต้องเสแสร้งแกล้งแสดงต่อไป นางย่างเท้าผ่านสะพานไม้ทอดยาวจนไปถึงศาลาแปดเหลี่ยมกลางสระบัว ก่อนจะยอบกายลงทำเคารพว่าที่สามียังอ่อนช้อยซึ่งแน่นอนว่าสาวใช้ ยังคงต้องประคองนางเอาไว้ อย่าระมัดระวัง คารวะท่านพี่เจ้าค่ะ อุ๊ย ไม่ยอบกายลงไปแล้วจังหวะที่จะดันตัวขึ้นยืนเต็มความสูงนางจึงแกล้งเซ คล้ายจะล้มลงดังที่นัดหมายกับสาวใช้เอาไว้หมายจะให้แม่ทัพหนุ่มปราเข้ามาประคอง ทว่าเขากลับยังคงยืนเฉย ตายแล้วคุณหนู ไหวหรือเปล่าเจ้าคะ สาวใช้แซงอุทานเสียงนางตกอกตกใจ คุณหนูน่าจะเชื่อท่านประมุขไม่น่าฝืนเดินทางมาเลยเจ้าค่ะยิ่งต้องลมแรงๆเช่นนี้อาการก็ยิ่งแย่ลง สาวใช้ยังคงแซงบนราวกับเป็นห่วงเป็นใย ซึ่งนางแสดงได้อย่างแนบเนียนไม่น้อยเพราะปกติมักช่วยเจ้านายโกหกอยู่เสมอ พวกเจ้านี่ก็เกินไป ข้าไม่ได้เป็นอะไรเสียหน่อยเลิกกังวลเกินกว่าเหตุได้แล้ว คุณหนูรั่ว ทอดน้ำเสียงดังอ่อนอกอ่อนใจ พลางส่ายหน้าน้อยๆก่อนจะหันไปสบตากับคู่หมั้นหนุ่มที่กำลังมองนางอยู่ก่อนแล้วสายตาของเขาราวกับกำลังพินิจพิจารณา ดังมีคำถามมากมายที่ค้างค้างอยู่ภายในใจ ท่านพี่เรียกน้องมา คงเพราะเรื่องหลินกวางใช่หรือไม่เจ้าคะ อันที่จริงต่อให้ท่านพี่ไม่เรียกน้องมาในวันนี้น้องก็ตั้งใจว่าจะมาอยู่แล้วเพราะว่าเป็นห่วงเหลือเกินเจ้าค่ะ ผู้พลางแซมบีบน้ำตาร่วงผอบๆหมายใจว่าคนใจแข็งพอได้เห็นน้ำตาของสตรีอย่างไรเสียก็ต้องปราเข้ามาประคองเช็ดน้ำตาให้เพราะว่าเหตุการณ์นี้นางคือเหยื่อผู้เสียหายนางเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจ อีกทั้งยังเสื่อมเสียเกียรติเป็นอย่างมากที่ถูกสาวใช้ตำสากตบตีทำร้ายทว่าแม่ทัพอู่หยางเถายังคงยืนนิ่งราวกับรูปปั้นเป็นรั่วเจียวฟางเองที่ร้องไห้ค้างแต่ไม่รู้ว่าจะแสดงอะไรต่อไป โดยไม่คิดว่าคู่หมั้นจะใจร้ายใจดำถึงเพียงนี้แต่ถึงอย่างนั้นนางก็ดึงสติกลับมาได้อย่างรวดเร็ว ข้าจะมาอ้อนวอนขอท่านพี่ได้โปรดอย่าลงโทษเว่ยหลิงกวางและอย่าส่งนางให้กับท่านพ่อเลยนะเจ้าค่ะ ข้าพยายามทัดทานบิดาแล้วแต่ท่านก็โกรธมากจนไม่ยอมฟังข้าเลย เหตุใดเจ้าจึงไม่ฆ่าลงโทษนาง ได้ผลในที่สุดแม่ทัพอู่ก็ยอมเปิดปากเอื้อนเอ่ยออกมาเสียที แม้จะยอมพูดเพราะว่านางยกเรื่องเว่ยหลิงกวางมาพูดก็ตามที ยิ่งคิดยิ่งแค้นใจนาง ที่เว่ยหลิงกวางก็ทำการอุกอาจเช่นนี้คงเพราะว่านางหึงหวงท่านเจ้าค่ะ ยิ่งข้ากำลังจะแต่งงานเข้ามาเป็นภรรยาของท่านนางก็คงหวาดกลัว ว่าตนเองจะถูกทอดทิ้งข้ารู้สึกสงสารและเห็นใจนางมากเหลือเกินเจ้าค่ะ หญิงสาวแซงจีบปากจีบคอทำเสียงสั่นเครือ ราวกับกำลังสะเทือนใจอย่างสุดแสนนางแสนดีขนาดนี้โดนรังแกขนาดนี้แม่ทัพอู่ยังจะใจจืดใจดำได้อยู่หรือเขายิ่งต้องโกรธเกรี้ยวและตามล่านางชั้นต่ำนั้นมาลงโทษอย่างสาสม ทว่า มันกลับไม่เป็นไปตามที่หญิงสาวคิดแม้แต่อย่างเดียวชายหนุ่มยังคงยืนนิ่งไม่ไหวติง นางไม่อาจเดาได้เลยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่เหตุใดเขาจึงไม่แสดงอารมณ์ใดๆออกมา ปกติเขาสุภาพและอ่อนโยนต่อนางมาโดยตลอดนี่นาเขาไม่เคยทำท่าทางเฉยชาเช่นนี้แล้วจู่ๆชายหนุ่มก็ดึงผ้าผูกผมสีดำออกมาจากสาบคอเสื้อเขาชูมันขึ้นก่อนจะถามนางว่า คุณหนูรั่ว จำสิ่งนี้ได้หรือไม่ รั่วเจียวฟางถูกถามเช่นนั้นก็ถึงกับวางหน้าไม่ถูกเพราะไม่รู้จุดประสงค์ของผู้ถามไม่เข้าใจว่าเขาต้องการคำตอบไปในทิศทางไหนกันแน่ทว่าการยิ่งเงียบคิ้วขมวดเข้าหากัน ดวงตากลอกไปมาราวกำลังครุ่นคิดวิเคราะห์ และมือที่ผสานจิตกันแน่นทำให้อู่หยางเถาเดาได้ทันทีว่าลั่วเจียวฟางไม่รู้ว่าของสิ่งนี้มีความสำคัญอย่างไร มันคือผ้าผูกผมของข้า ข้าผูกมันวันที่ตกลงไปในสระน้ำแห่งนี้ในวัย9 ปีมันหล่นหายไป จนข้าคิดว่าจะไม่ได้มันกลับคืนมาอีกแล้วแต่มันก็กลับคืนมาจนได้ กลับคืนมาพร้อมกับการหายไปของใครคนหนึ่ง ผู้พลางมองไปยังสระน้ำกว้างใหญ่ หรือเจ้าคะ รั่วเซียวฟางทำสีหน้าราวกับจะยิ้มก็ไม่ยิ้มจะงงก็ไม่งงนางไม่เข้าใจว่าจู่ๆเขาพูดเรื่องนี้ขึ้นมาทำไม นางกำลังพูดถึงเรื่องเว่ยหลิงกวางและการที่นางถูกทำร้ายร่างกายอย่างหมิ่นเกียรติแต่เขากลับพูดถึงอดีตขึ้นมา ข้างงไปหมดแล้ว แล้วท่านพี่ไปพบผ้าผูกผมเส้นนี้ที่ไหนหรือเจ้าคะ ดูจากสภาพแล้วมันไม่น่าจะจมอยู่ที่ก้นสระแน่ๆหญิงสาวพยายามชวนเขาคุยคล้ายกับว่าสนใจสิ่งที่เขาถืออยู่เสียเต็มประดาทางที่ใจจริงแล้วนางเบื่อหน่ายและหงุดหงิดที่อะไรอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเลยสักอย่างเดียว แค่เศษผ้าจะยกขึ้นมาพูดทำไมกัน ข้าพบมันในที่ที่ข้าเมินเฉยมาโดยตลอด คำตอบของแม่ทัพหนุ่มทำให้รั่วเจียวฟางยิ้มแห้ง นางยิ้มค้างคล้ายเก้อกระดาษอยู่ในทีโดยไม่เข้าใจวาจาของแม่ทัพหนุ่มแม้แต่ประโยคเดียวการรับมือกับว่าที่สามีที่เอาตนเองเป็นศูนย์กลางทุกสิ่งอย่าง ทำให้นางท้อแท้ไม่น้อยเพราะว่าบางครั้งเขาก็ทำราวกับนางเป็นแค่ไม้ประดับเรือน คุณหนูรัว ยังจำได้หรือไม่ วันนั้นวันที่คุณหนูช่วยข้าขึ้นมาจากสระน้ำช่วยข้ารอดพ้นจากความตาย อ๋อที่แท้เขาก็จะระลึกถึงความหลัง เอ่ยถึงเศษผ้านั่นก็เพื่อจะท้าความถึงเรื่องในอดีตที่เรียกข้ามาในวันนี้ก็เพราะเรื่องนี้สินะการมั่นหมายที่ถูกผูกติดไว้กับหนี้บุญคุณไม่ว่าอย่างไรท่านพี่ก็ไม่อาจหนีหายไปจากข้าได้ จำได้สิเจ้าค่ะวันนั้นข้ามาเยือนจวนสกุลอู่เป็นครั้งแรกข้าเบื่อที่ผู้ใหญ่เอาแต่พูดคุยในสิ่งที่ข้าไม่เข้าใจ ข้าจึงปลีกตัวเดินออกมาเล่นบริเวณนี้แล้วข้าก็เห็นท่านพี่จมน้ำกำลังตะเกียกตะกายยกมือขอความช่วยเหลืออยู่ข้ากระโดดลงไปในน้ำช่วยท่านพี่ขึ้นมาโดยไม่ห่วงชีวิตของตนเองเลยแม้แต่น้อย ถึงแม้วันนั้นข้าจะถูกท่านพ่อดุแทบแย่ ที่ทำอะไรโดยพลการแต่ข้าก็ดีใจนะเจ้าค่ะที่ช่วยชีวิตท่านพี่เอาไว้ราวกับว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ผูกพันด้ายแดงของเราสอง หญิงสาวพูดเจ้าทว่าชายหนุ่มยังคงทำหน้านิ่งเพราะว่าวันนั้นเขาไม่ได้โบกมือร้องขอชีวิตไม่ได้ร้องตะโกนดังที่หญิงสาวเล่าเขาเพียงแค่ตีขาใต้น้ำแล้วดันร่างให้โผล่พ้นขึ้นมาหายใจ ก่อนจะจมลงไปอย่างรวดเร็ว เขาแสบหูแสบตาแสบจมูกและคิดว่าตนเองจะต้องตายแล้วแน่ๆทว่าเขากลับได้พบเงือกสาวที่ว่ายน้ำเก่งเสียยิ่งกว่าปลา คุณหนูรัวจำได้หรือไม่ว่าลากข้าขึ้นมาจากสระน้ำได้อย่างไร จำได้สิเจ้าค่ะข้าใช้แขนข้างหนึ่งโอบตัวท่านที่หมดสติขึ้นมาที่ริมสระจากนั้นข้าจึงรีบร้องตะโกนให้คนช่วย โอบตัวงั้นหรือ ชายหนุ่มทวนคำด้วยน้ำเสียงราบเรียบมีเพียงแววตาที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน วันนั้นเงือกน้อยที่ช่วยชีวิตเขาหาได้ช่วยเหลืออย่างอ่อนโยน มือเล็กๆของนางจิกหางม้าของเขาเอาไว้ แล้วก็ลากกึ่งกระชากขึ้นฝั่งอย่างทุรักทุเล เพราะเงือกน้อยตัวเล็กกว่าเขามากและนั่นคงทำให้เชือกผูกสีดำเส้นนี้ติดมือนางเงือกน้อยกลับไป เขายังไม่ทันได้เห็นใบหน้าของนางก็สลบไปก่อน หาใช่สลบตั้งแต่อยู่ในน้ำตามที่รั่วเจียวฟางเรา ที่ผ่านมาเขาไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์นี้กับรั่วเจียวฟางเลยสักครั้ง ทำให้เขาไม่เคยระแคะระคายช่องโหว่ ว่ามันมีมากมายเพียงใด ทุกสิ่งที่นางเล่ามาไม่ตรงกับความจริงเลยแม้แต่อย่างเดียว ข้าพลาดแล้ว แม่ทัพหนุ่มแทบได้ยินแล้วว่าลั่วเจียวฟางกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่เสียงของนางเข้าหูซ้ายทะลุออกหูขวา ชายหนุ่มก้าวเดินออกไปจากศาลาแปดเหลี่ยมเดินไปยังสะพานที่ทอดยาวลงไปในน้ำก่อนจะหันมาเรียกหญิงสาว คุณหนูรั่วได้โปรดมายืนตรงนี้ เจ้าค่ะ นางรีบสาวเท้าก้าวไปยืนข้างๆเขาโดยไม่ต้องให้สาวใช้ประคองเพราะมั่นใจว่าเขาคงจะขอบคุณนางที่นางช่วยชีวิตเขาแล้วคงจะสัญญาว่าต่อจากนี้เขาจะดูแลปกป้องนางให้สมกับที่นางสละชีวิตเพื่อเขาเป็นแน่ โครม ทว่าโดยที่หญิงสาวยังไม่ทันได้ตั้งตัว มือหนาก็ผลักแผ่นดาของนางทันทีหญิงสาวตกลงมาจากสะพานกลางน้ำจมลงสู่ห้วงน้ำลึกกลางสระทันที จุดนี้คือจุดที่น้ำลึกที่สุดเป็นจุดที่เขาเคยจมลงไปนั่นเอง คุณหนู สาวใช้ทั้งสองถึงกับตาเหลือกรานเมื่อเห็นว่าคุณหนูของตนถูกแม่ทัพอู่ผลักตกน้ำ ช่วยด้วยช่วยข้าด้วย ลัวเจียวฟางดิ้นรนเอาชีวิตรอดทั้งตีมือตีขาวุ่นวายไปหมดต่างคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นสาวใช้ทั้งสองเห็นท่าไม่ดีกลัวโทษทัณฑ์จะมาถึงตัว หากดูแลเจ้านายสาวไม่ดีจึงรีบกระโดดตามลงไปช่วยกันลากเจ้านายสาวขึ้นมาจากน้ำโดยว่ายขึ้นไปยืนริมสระที่ยังมีระยะห่างไกลพอสมควร เล่นเอาเหนื่อยหอบจนแทบพูดไม่เป็นภาษา บทที่13ถอนมั่นไม่ใยดี สายตาเย็นชาทอดมองร่างบอบบางที่ตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดโดยมีสาวใช้สองคนคอยช่วยเหลืออย่างทุรักทุเล ทหารของเขาที่ยืนอยู่รอบๆสระน้ำไม่มีใครกล้าขยับตัว ช่วยเหลือคุณหนูรั่วเจียวฟางเลยสักคนโดยผู้เป็นเจ้านายเป็นคนผลักอีกทั้งยังคงยืนนิ่งอย่างเย็นชา <laughs> นี่เนี่ยหรือคนที่ช่วยชีวิตข้านางว่ายน้ำไม่เป็นเสียด้วยซ้ำไป ชายหนุ่มแค่นเสียงดูแคลนแววตาคมกล้าวาวโรนด้วยความกุนโกรธที่ถูกหลอกใช้มาเนิ่นนาน เดาไม่ยากเลยว่าเงือกสาวตัวจริงนั้นคงต่ำสากไร้สิทธิ์ไร้เสียงจึงถูกสวมรอยและถูกสั่งให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับบิดาจอมเจ้าเล่ห์ของเขาและประมุขลั่ว ผู้โลภมากก็คงจะวางแผนให้รั่วเจียวฟางเข้ามาสวมแทนเพื่อบีบให้ยอมเขามั่นหมายกับนาง ซึ่งมันก็ได้ผล เขาประทับใจเงือกน้อยในวันนั้นจึงยอมมั่นหมายกับรั่วเจียวฟาง จากนั้นเขาจึงถูกส่งไปร่ำเรียนที่สำนักทรงธรรมกว่า10 ปีเมื่อกลับมาอีกครั้งเขาและนางก็ต่างเติบโตเป็นหนุ่มสาวเขาจึงแทบไม่รู้จักรั่วเจียวฟางเลย ไม่รู้แม้กระทั่ง นางว่ายน้ำไม่เป็น จู่ๆชายหนุ่มก็หัวเราะออกมาดังรั่น ในขณะที่รั่วเจียวฟางนอนหมดแรงอยู่ที่ริมสระกำลังส่งเสียงไอ จากการสำลักน้ำจนใบหน้าแดงก่ำ เขารู้สึกราวกับได้ปลดภาระอันแสนหนักอึ้งออกจากบ่าทั้งสองข้าง ไม่จำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณ ไม่จำเป็นต้องทนเห็นสายตาคู่นั้นที่เหมือนกับสายตาของอดีตฮูหยินอู่ที่ทำให้เขาเจ็บช้ำทั้งทางกายและใจ อาเฉียน น้อมรับคำสั่งขอรับท่านแม่ทัพ ไปนำกระดาษกับพู่กันมา ข้าจะเขียนหนังสือถอนหมั้นและหนังสือยกเลิกการค้าไม้ทั้งหมดส่งไปให้ตระกูลรั่ว ขอรับ กันเฉียนก้มหน้ารับคำสั่งแอบซ่อนรอยยิ้มเอาไว้ไม่ให้ผู้เป็นนายเห็นโดยตนเองไม่ชอบคุณหนูรั่วเป็นทุนเดิมแต่เพราะว่านางคือผู้มีพระคุณของเจ้านายที่เคยช่วยชีวิตเขาเอาไว้เขาจึงทำเพียงยอมรับในสิ่งที่เจ้านายตัดสินใจ ลัวเซียวฟางไม่เหมาะกับเจ้านายเขาเลยแม้แต่น้อยไม่ใช่ในเรื่องของหน้าตาไม่ใช่ในเรื่องของฐานะเงินทอง แต่เป็นเรื่องของค่าแห่งความเป็นมนุษย์ต่างหากที่ไม่เหมาะสมกัน แล้วสตรีใด ที่เหมาะสมกันเล่า ในความคิดของการเฉียนผู้ที่คอยติดตามดูแลเจ้านายมาตั้งแต่สำนักทรงธรรมสตรีที่คู่ควรกับเจ้านายไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นเว่ยหลิงกวางสาวใช้อุ่นเตียงที่เพียบพร้อมไปด้วยความอ่อนหวาน มีน้ำใจ และมีค่าแห่งความเป็นมนุษย์หาใช่สัตว์เดรัจฉานในคราบมนุษย์แต่อย่างใด เรียกประชุมผู้ค้ามาทั้งหมดมาพบข้าให้เร็วที่สุดด้วย แม่ทัพอู่หยางเถาตั้งใจตัดหางประมุขลั่ว ด้วยการสั่งให้พ่อค้าไม้ที่อยู่ภายใต้สมาคมพ่อค้าไม้ทั้งหมดที่เขาดูแลอยู่กว่า30แห่ง ว่าหากใครไม่อยากตั้งตัวเป็นศัตรูกับเขาห้ามค้าไม้ให้ตระกูลรั่วเป็นอันขาด ตระกูลรั่วเป็นโรงผลิตเครื่องเรือนที่ทำจากไม้เมื่อไม่มีไม้ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักก็เตรียมพบกับความฉิบหายได้เลย ขอรับ <coughs> น้ำหูน้ำตาน้ำมูกไหลย้อนจนใบหน้าเลอะเทอะไม่น่ามองเนื้อตัวเปียกปอนสั่นเทา องครักษ์ของรั่วเจียวฟางที่ยืนอยู่ไกล รีบวิ่งเข้ามาดูแลด้วยสีหน้าตื่นตกใจ เขารีบถอดเสื้อคลุมตัวนอกของตนเองออกคลุมทับเรือนกายที่เปียกชื้นจนเห็นสัดส่วนแห่งอิสตรีอย่างเร่งด่วน นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันเหตุใดท่านแม่ทัพจึงจะทำการต่ำช้าเช่นนี้อีกทั้งไม่มีใครสักคนที่จะมาดูแลคุณหนูของข้า องครักษ์กัดฟันกรอดด้วยความโกรธทหารบ่าวชายสาวใช้ล้วนนิ่งงันราวกับมองผ่านอากาศธาตุไม่มีใครแม้แต่จะหยิบยื่นผ้าเช็ดตัวสักผืนให้คุณหนูของเขาเลยด้วยซ้ำไป พาข้ากลับจวน ลัวเจียวฟางสั่งองครักษ์ยังหมดอ่อนแรง น้ำตาไหลประสานไปกับหยาดน้ำบนใบหน้าที่เปียกโชกนางสะอึกสะอื้นร่ำไห้จนตัวโยน ในสมองเต็มไปด้วยคำถามว่านางทำผิดอะไร เหตุใดท่านแม่ทัพถึงต้องทำกับนางถึงขนาดนี้ด้วย เป็นเพราะว่านางเว่ยหลิงกวางนั้นหรือ คงหลงกามราคาของมันจนคิดจะกำจัดข้าสินะ เขาตั้งใจ จะฆ่าข้า นางกำมือเข้าหากันแน่นความน้อยเนื้อต่ำใจแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธและความเครียดแค้นชิงชังด้วยนางไม่เคยต้องเสียศักดิ์ศรีเสื่อมเกียรติถึงเพียงนี้มาก่อน องครักษ์รีบอุ้มคุณหนูรั่วกลับไปยังรถม้าแล้วเร่งเดินทางกลับจนสกุลอู่ทันที ประมุขลั่วโกรธจนตัวสั่น เส้นเลือดที่ขมับปูดโปนเรือนกายสั่นเทิมจนแทบบ้าเมื่อองครักษ์เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง อีกทั้งสภาพของบุตรสาวที่เปียกปอนไปทางร่าง ใบหน้าแดงก่ำดวงตาปูดบวมจากการร้องไห้มาตลอดทาง เมื่อกลับมาถึงนางก็ถึงกับไข้ขึ้นจนต้องเรียกให้หมอมาช่วยดูอาการ มันตั้งใจจะฆ่าบุตรสาวของข้าไอ้สารเลวข้าจะไปฟ้องร้องเรื่องนี้ต่อศาลอาญาบ้านเมืองข้าไม่มีวันปล่อยให้มันลอยนวลแน่ไม่มีวัน ที่จะให้มันมีอำนาจมากมายเพียงใดก็ตาม ท่านพ่อ จังหวะนั้นลัวเจียวฟางฟื้นคืนสติทันทีนางเอื้อมมือคว้าหาบิดา เมื่อบิดาโผล่เข้ามาหา นางก็สวมกอดเอาไว้แน่นกลร้องจนสะอื้นไปทางร่างด้วยความเคืองขุ่นใจ อีกทั้งยังอับอายอย่างสุดแสน พอจะเอาเรื่องไอ้สารเลวนั่นให้ถึงที่สุดต่อให้คราวนี้เจ้าจะขอร้องพ่อพ่อก็ไม่มีวันยอม ทำให้เขามาคุกเข่าขอโทษลูกให้ได้นะเจ้าค่ะท่านพ่อลูกเสียใจเหลือเกินเจ้าค่ะลูกรู้สึกราวกับไม่ได้รับความยุติธรรม เหตุใดลูกถึงต้องมาพบเจอเหตุการณ์เลวร้ายซ้ำๆเช่นนี้ถึงสองครั้งสองครา ลูกเจ็บไปหมดทั้งตัวทั้งใจ ยิ่งพูดก็ยิ่งสะอื้นหางตั้งแต่เกิดมาบิดาไม่เคยตีนางแม้สักแปะแต่นางกลับถูกนางชั้นต่ำตบหน้าจนบวมแดง ไม่เพียงเท่านั้นนางยังถูกคู่หมั้นผลักตกน้ำโดยไม่คิดจะช่วยเหลือ แน่นอนพ่อจะทำให้มันต้องคลานมาขอโทษเจ้าให้จงได้พ่อพอจะรู้จักกับผู้ใหญ่ ที่ช่วยเรื่องนี้ได้ ประมุขลัว พอจะมีเส้นสายในศาลยุติธรรมประจำเมืองอยู่บ้าง หากเขาฟ้องร้องอย่างไรเสียเรื่องนี้เขาก็เป็นฝ่ายถูกแม่ทัพอู่ต้องได้รับโทษในสิ่งที่ตัวเองกระทำลงไป ทว่ายังไม่ทันที่ประมุขลัวจะได้ขยับกายพอบานตระกูลลัวก็เดินเข้ามาพร้อมกับม้วนเอกสารในมือ ท่านแม่ทัพอู่ส่งจดหมายมาสองฉบับขอรับท่านประมุข คงจะเขียนมาขอโทษลูกสาวข้าเป็นแน่แต่อย่าคิดว่าข้าจะปล่อยให้ลูกสาวของข้ายอมให้อภัยง่ายๆคราวนี้แม่ทัพอู่ต้องได้รับบทเรียนสิบ้าง ประมุขลัว ผู้พางรับเอกสารฉบับแรกมาเปิดออกอ่านก่อน ใบหน้าของเขาซีดขาวเมื่อพบว่าเนื้อหาของจดหมายคือการตัดขาดการค้าไม้ทั้งหมดในเครือตระกูลอู่รวมถึงโรงค้าไม้อีก35แห่งก็จะไม่ขายไม้ให้กับสกุลรัว โรงไม้ทั้ง35แห่งนั้นตั้งอยู่11เมือง3แคว้นซึ่งแคว้นที่ไม่ได้เข้าร่วมสมาคมค้าไม้ก็คือแคว้นเซียโจ และแคว้นหานซึ่งตั้งอยู่ห่างไกลต้องใช้เวลาเดินทางกว่าครึ่งเดือนนั่นเท่ากับว่าอาชีพหลักของตระกูลรั่วได้ถึงคราวชิบหายเสียแล้วจากตอนแรกที่คิดว่าตนเป็นต่อไล่ต้อนแม่ทัพหนุ่มให้ยอมศิโรราบทว่าเวลานี้กลับเป็นแม่ทัพหนุ่มที่บทขยี้ลงมาจนตระกูลรั่วแทบจะล่มจม เกิดอะไรขึ้นเจ้าค่ะท่านพ่อ รัวเจียวฟางเห็นใบหน้าถอดสีก็รีบเก็บเอกสารที่บิดาทำร่วงหล่นจากมือขึ้นมาอ่าน นี่มันอะไรกันเหตุใดท่านพี่ต้องทำถึงเพียงนี้ เมื่อได้อ่านเนื้อความในจดหมายแม้ว่าคุณหนูรัวผู้ไม่สันทัดเรื่องการค้าขายทำธุรกิจถึงกับต้องนิ่งอึ้งเพราะมันคือข้อความตัดรอนและข่มขู่อย่างเปิดเผย แล้วเอกสารฉบับเล่าท่านพี่เขียนมาว่าอย่างไร เมื่อบิดายังไม่ได้สติหญิงสาวจึงฉวยจดหมายจากพ่อบ้านมากางออกก่อน แล้วก็อ่านมัน แล้วพบว่า มันคือหนังสือถอนหมั้น ถ้อยคำโกหกหลอกลวงกลับดำเป็นข่าวคุณหนูรัวไม่อาจทำให้ข้ายอมรับได้นางไม่เคยช่วยชีวิตข้าจากการจมน้ำนางว่ายน้ำไม่เป็นแต่กลับแอบอ้าง ชี้ชัดว่าตระกูลรัว จงใจโกหกเพื่อหาผลประโยชน์จากข้า ข้อที่ข้าชี้แจงมานี้จึงใช้เป็นเหตุผลในการขอถอนหมั้น ข้ามีนามว่าแม่ทัพอูหยางเถาขอถอนหมั้นจากรั่วเจียวฟาง นับจากนี้ไม่เกี่ยวข้องกันอีกต่อไป คุณหนูรัว ถือกรีดร้องออกมาอย่างรับไม่ได้ นางเพิ่งได้ตระหนักเดี๋ยวนี้เองว่าเหตุใดเขาจึงชวนนางพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่นางเคยโกหกว่าช่วยชีวิตเขา และเหตุใดเขาจึงผลักนางตกลงไปในสระบัว นั่นก็เพราะว่าเขาต้องการจะพิสูจน์ว่า นางคือคนที่เคยช่วยชีวิตเขาจริงๆหรือไม่ จบแล้วจบสิ้นแล้ว หญิงสาวยกมือร้องไห้โฮตีอกชกตัว ดั่งว่าจะขาดใจ ทว่าครานี้บิดาที่ทางรักและหวงแหนไม่ได้ปลอบโยนนางเพราะภายในหัวของเขากำลังวิตกกังวลว่าจะประคองตระกูลให้รอดจากมหันตภัยครั้งนี้อย่างไรดี